สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเดินชมรถยนต์นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 Challenger เมืองทองธานีนะครับซึ่งมี 54 แบรนด์ดังนะครับนำมา จัดแสดงรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับทั้งรถไฟฟ้ารถสันดาป PHEV Hybrid นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตามบูธต่างๆ
มาที่บูธฮุนได ซึ่งวันนี้มีการเปิดตัว IONIQ 5 N Line พร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการ
วันนี้เราขออนุญาตต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่นวัตกรรมยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ ทั้งเครื่องยนต์สันดาปหรือแม้แต่กับรถยนต์ไฟฟ้า 100%ในวันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมสัมผัสกับนวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมถึงก้าวต่อไปแห่งอนาคตของ Hyundai ในวันนี้ค่ะ และสำหรับในช่วงแรกนี้นะคะ เราได้รับเกียรตินะคะจากท่าน CEO ของทาง Hyundai Mobility Thailand นะคะ ที่จะได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกท่าน Ladies and gentlemen, first of all, we honored by the CEO of Hyundai Mobility Thailand. So please give a big round of applause to welcome Mr. Jae Gil Jo.
Today, we are thrilled to introduce a lineup that blends performance, excitement, and cutting-edge design, bringing the thrill of the racetrack to the road and redefining the driving experience for Thai consumers. Since Hyundai Mobility Thailand assumed full management of our operations, we have been inspired by the trust and enthusiasm of Thai drivers. This support drives our commitment to delivering vehicles that push the boundaries of technology, design, and sustainability. Today, we proudly expand the N Line family, designed to elevate driving pleasure through bold aesthetic and dynamic performance under the concept Spark Your Drive, spanning both ICE and EV lineups. Additionally, we introduced the Staria Elite Plus, an upgraded model that redefines premium mobility with enhanced safety and comfort. And now, ladies and gentlemen, it's time to witness the future of Hyundai. Please welcome the newest additions of our lineups.
ในช่วงถัดไป เราจะไปทำความรู้จักนะคะกับนวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดมากยิ่งขึ้น ที่ทุกท่านได้เห็นโฉมหน้าอยู่บริเวณด้านหน้าแห่งนี้นะคะ โดยเราขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ Managing Director of Hyundai Mobility Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ คุณวัลลภเฉลิมวงศาเวชค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ ฮุนได Mobility Thailand เราเปิดตัวซีรีส์ใหม่อีกแล้วนะครับ นั่นคือ N-Line ครับ N-Line นี้นะครับเป็นรถที่โชว์ภาพลักษณ์ทั้งภายนอกภายในให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากคันแรกครับ รถที่อยู่ด้านขวามือผมนี้นี่คือ KONA Electric N-Line ครับ รถคันนี้เรานำมาจัดแสดงเพื่อตรวจสอบ feedback นะครับเช็ค feedback ของคุณลูกค้าก่อน ยังไม่จำหน่ายในตอนนี้นะครับ แต่ข้อมูลในเบื้องต้นสำหรับรถคันนี้ แบตเตอรี่ capacity อยู่ที่ 66 กิโลวัตต์อาว range ที่ทำได้สูงสุดของคันนี้ตาม WLTP คือ 451 กิโลเมตรครับ แต่ถ้าเกิดวัดเป็น NEDC คันนี้จะอยู่ที่ 549 กิโลเมตรนะครับ คันต่อมาครับ เป็นรถที่เราเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ นั่นคือ IONIQ 5 N-Line แต่คราวนี้เรามาพร้อมกับสีพิเศษของ N-Line โดยเฉพาะครับ นั่นคือ Dragon Red Pearl ครับ รถคันนี้ครับ ด้วยแบตเตอรี่ Capacity ขนาด 84 กิโลวัตต์ครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง 350 นิวตันเมตร กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 225 แรงม้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะ range แบบ WLTP ได้ถึง 530 กิโลเมตรครับ รถอีกรุ่นหนึ่งครับที่เราเปิดตัวกันนะครับ คืออยู่ด้านซ้ายมือผมนี้ครับ เป็นรถที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นี่คือ CRETA N-Line ครับ รถยนต์คันนี้เครื่องยนต์นะครับยังเป็น 1.5 ลิตร 113 แรงม้า แรงบิด 144 นิวตันเมตรครับ แต่สังเกตเห็นได้ว่ารถยนต์คันนี้ครับ มีภายนอกและภายในที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เกือบทั้งคันครับ อย่างไรก็ตาม CRETA N-Line ถือว่าเป็น trim ที่เราเพิ่มมาอีกหนึ่ง trim ครับ ในส่วนของ Creta Alpha เรายังคงจำหน่ายอยู่ณตอนนี้ครับ น่าจะถึงเวลาที่ทุกท่านอยากจะทราบราคาของ IONIQ 5 N-Line และ CRETA N-Line แล้วครับสำหรับราคาของ IONIQ 5 N-Line และ CRETA N-Line อยู่ที่ IONIQ 5 N-Line 1,988,000 บาทครับ ส่วน CRETA N-Line 1,199,000 บาท เป็นรถทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สั่งตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ เราจะผลิตตามออเดอร์เท่านั้น อีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นเรือธงของเราแล้วเราเปิดตัวในงานเช่นเดียวกันเป็น trim ใหม่ของ Staria ครับ นั่นคือ Staria Elite Plus ครับ Staria Elite Plus เราใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมโดยเฉพาะยิ่ง Hyundai Smart Sense หรือระบบ ADAS ครบถ้วนทุกอย่างใส่ลงไปใน Trim Elite ครับ เราจึงเรียกมันว่า Elite Plus สำหรับ Staria Elite Plus ครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,899,000 บาทครับ นับได้ว่าเป็น DMPV ขนาดใหญ่ยักษ์ที่สุดในประเทศไทย พร้อมกับ ADAS ครบถ้วนในราคา 1,899,000 บาทนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ ในงานมอเตอร์โชว์ทุกปีครับ ในส่วนของแคมเปญของเรา เราขอใช้ชื่อแคมเปญในงานสอดคล้องกับการเปิดตัว N-Line ว่า Hyundai Spark Offer ครับ สำหรับ Hyundai Spark Offer นะครับ รุ่นแรกที่เราอยากจะโชว์โปรโมชั่นก็คือตัว IONIQ 5 ที่เป็น Model Year 2024 ครับ เราพร้อมที่จะให้ส่วนลดสูงสุดถึง 330,000 บาท ทำให้ราคาเริ่มต้นสำหรับ IONIQ 5 Premium อยู่ที่ 1,399,000 บาท ส่วน IONIQ 5 Exclusive อยู่ที่ 1,499,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจจะเป็นการผ่อนครับ เรายังมีผ่อนดอกเบี้ย 0% 84 เดือน ทำให้ค่างวดเริ่มต้นสำหรับ IONIQ 5 Premium อยู่แค่ 15,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้น ส่วน IONIQ 6 ครับ เป็นดอกเบี้ย 0% 36 เดือนครับ รถรุ่นถัดมาครับ นั่นคือ Staria โดยเฉพาะยิ่ง Staria Premium สำหรับงานนี้นะครับ เราให้ส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง 200,000 บาท ในส่วนของ Palisade ครับ ดอกเบี้ย 1.99% 48 เดือนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Service Package 4 ปี พร้อม Digital Car Key ด้วยครับ สำหรับรุ่นอื่นๆ เราก็มีโปรโมชั่นไม่น้อยหน้ากันครับ ในส่วนของ Stargazer Creta Alpha และ Santa Fe ครับ Stargazer สามารถได้รับส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง 130,000 บาทครับ ส่วนของ Creta Alpha เป็นดอกเบี้ย 0% สูงสุด 48 เดือนครับ ส่วน Santa Fe ส่วนลดจุกๆ 280,000 บาทไปเลยครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับบูธฮุนได Mobility Thailand ในปีนี้ครับ สวัสดีครับ